โซฟี หญิงสาวจากฝรั่งเศส ถึงกับตกตะลึง เมื่อเธอต้องการเข้าห้องน้ำอย่างเร่งด่วนใจกลางสยามสแควร์ ปรากฏว่ามันฟรี แต่นั่นเป็นเพียงแค่การเริ่มต้นเท่านั้น ป้ายรถไฟฟ้ามีหน้าจอแสดงผลเวลาที่แม่นยำ ในรถไฟฟ้าใต้ดิน กลับมีสัญญาณ 5G ความเร็วสูง ร้านอาหารมีน้ำซุปและชาเย็นให้บริการฟรีไม่อั้น แม้กระทั่งบริการ Delivery ก็สามารถจัดส่งอาหารถึงเสื่อปิกนิกในสวนสาธารณะริมแม่น้ำได้ วัฒนธรรมที่แตกต่างอย่างสุดขั้วทำให้โซฟีเดินอยู่บนถนนในกรุงเทพคนเดียวตอนตีหนึ่ง แล้วตะโกนออกมาว่า นี่ไม่ใช่หนัง แต่มันคือเรื่องจริง เกิดอะไรขึ้นกับประเทศนี้กันแน่ รายละเอียดสุดคลั่งของประเทศไทยที่คนทั่วโลกยังไม่รู้กำลังจะถูกเปิดเผยณบัดนี้ คุณพร้อมจะรับฟังหรือยัง ชาวต่างชาติต้องประหลาดใจอ้าปากค้าง ตั้งแต่ก้าวแรกที่มาถึงสนามบินสุวรรณภูมิ โอ้พระเจ้า พวกเขาทำได้อย่างไร ความยิ่งใหญ่ที่ซ่อนอยู่ของประเทศไทยที่น่าทึ่งและน่าประทับใจที่สุดกำลังจะถูกเปิดเผยให้คุณทราบทีละอย่าง ขณะที่โซฟีกำลังเพลิดเพลินกับการช้อปปิ้งใจกลางสยามสแควร์ ทันใดนั้น ท้องของเธอก็ส่งสัญญาณเตือน ความเจ็บปวดเริ่มทนไม่ไหว Oh no เหงื่อเย็นไหลซึม โซฟีมองไปรอบๆ และเห็นป้ายห้องน้ำสาธารณะของสถานีรถไฟฟ้าตรงนั้นแหละ เธอเริ่มออกวิ่ง เมื่อมาถึงหน้าประตูห้องน้ำ โซฟีรีบหยิบกระเป๋าสตางค์ออกมา ที่ปารีส การเข้าห้องน้ำครั้งหนึ่งต้องจ่ายถึง 2 ยูโร และยังเป็นห้องน้ำที่ทั้งสกปรกและมีกลิ่นเหม็น โซฟีที่กำเหรียญไว้ในมือ รู้สึกแปลกใจ ไม่มีใครเก็บเงิน ไม่มีตู้ขายตั๋วหรือช่องหยอดเหรียญ จะจ่ายเงินที่ไหน โซฟีถามคนไทยที่เดินผ่านไปมาอย่างร้อนรน ขอโทษนะคะ ค่าห้องน้ำจ่ายให้ใครคะ ทันใดนั้น คนไทยคนนั้นก็ยิ้มแล้วตอบว่า อ๋อ ฟรีค่ะ เข้าไปได้เลย ความประทับใจแรก ฟรี โซฟีแทบไม่เชื่อหูตัวเอง ห้องน้ำใจกลางเมืองแบบนี้ จริงหรอ ฟรี นี่เป็นเรื่องที่คิดไม่ถึงในปารีส แต่เพราะปวดท้องมาก เธอจึงรีบวิ่งเข้าไป และในวินาทีที่ผลักประตูเข้าไป ความประทับใจที่สองก็ถาโถมเข้าใส่โซฟี โอ้พระเจ้า กระเบื้องที่สะอาดเป็นประกาย กระจกที่ไม่มีคราบน้ำแม้แต่หยดเดียว สะอาดอย่างน่าทึ่ง ในอากาศไม่มีกลิ่นไม่พึงประสงค์ แถมยังมีต้นไม้สีเขียวประดับ พื้นแห้งสนิท อ่างล้างมือก็อยู่ในระดับเดียวกับห้างสรรพสินค้าหรู โซฟีหยุดชะงักไปชั่วครู่ นี่คือห้องน้ำฟรีจริงๆหรอ หรือฉันเผลอเดินเข้ามาในล็อบบี้ hotel แต่เรื่องที่น่าทึ่งจริงๆ ยังรออยู่ข้างหน้า โซฟีเข้าไปในห้องน้ำ หลังจากทำธุระเสร็จ เธอมองหากระดาษชำระ ในห้องน้ำสาธารณะที่ปารีสส่วนใหญ่จะไม่มีกระดาษชำระ ดังนั้นจึงต้องพกติดตัวไว้เสมอ โซฟีเตรียมจะหยิบกระดาษชำระจากกระเป๋าตามความเคยชิน ทันใดนั้น ความประทับใจที่สามก็เกิดขึ้น เป็นไปได้ยังไง มีกระดาษชำระด้วย และไม่ใช่แค่ม้วนเล็กๆ แต่เป็นม้วนใหญ่ยักษ์ ปริมาณเหลือเฟือและนุ่มนวล โซฟีถึงกับตะลึง มีประเทศแบบนี้อยู่บนโลกได้หรอ เมื่อเดินออกมาจากห้องน้ำ โซฟีก็ต้องประหลาดใจอีกครั้ง ที่หน้ากระจกอ่างล้างมือ มีสบู่ล้างมือให้ด้วย แถมยังมีเครื่องเป่ามือให้แห้งอีกด้วย เธอยกสมาร์ทโฟนขึ้นมาถ่ายรูปด้วยมือที่สั่นเทา แชะ ต้องส่งให้เพื่อนๆดู ไม่อย่างนั้นพวกเขาไม่มีทางเชื่อแน่ ยังไม่จบแค่นั้น โซฟีเดินออกมาจากห้องน้ำด้วยสีหน้าที่ไม่อยากจะเชื่อ เธอส่งข้อความหาเพื่อนๆ พวกเธอไม่มีทางเชื่อแน่ ห้องน้ำฟรีที่นี่สะอาดกว่า hotel ใกล้โรงละครโอเปร่าในปารีสเสียอีก แต่โซฟียังไม่รู้ว่า ความประทับใจที่แท้จริงกำลังจะเริ่มต้นขึ้น
เวลา 18 นาฬิกา โซฟีมุ่งหน้าไปที่สถานีรถไฟฟ้า BTS เพื่อกลับโรงแรม อากาศต้นเดือนธันวาคมเริ่มเย็นลง ที่ปารีส การรอรถไฟใต้ดินคือความทรมาน ต้องยืนท่ามกลางลมฝน และรอคอยอย่างไม่มีจุดหมาย แต่ที่กรุงเทพ สถานีรถไฟฟ้า BTS กลับสว่างไสวด้วยจอ LED และมีที่นั่งรอที่ทันสมัย แม้จะไม่มีฮีเตอร์ แต่การออกแบบที่กันลมกันฝนได้ ก็ทำให้รู้สึกปลอดภัย สถานีรถไฟฟ้าไฮเทคขนาดนี้เลยเหรอ โซฟีอ้าปากค้าง สถานีรถไฟใต้ดินที่ปารีส บางครั้งมีแค่เสาต้นเดียวกับป้ายแขวนไว้ ฝนตกก็เปียก หิมะตกก็หนาว แต่สถานี BTS ที่กรุงเทพนั้น แตกต่างราวกับคนละโลก ว้าว นี่มันบ้าไปแล้ว โซฟีมองไปรอบๆ มีเก้าอี้ให้นั่ง แถมยังมีช่องเสียบ USB สำหรับชาร์จมือถือด้วย แต่สิ่งที่น่าประทับใจที่สุดคืออย่างอื่น โซฟีจ้องมองไปที่หน้าจออัจฉริยะ รถไฟฟ้าขบวนถัดไปในอีก 3 นาที มันคือข้อมูลแบบเรียลไทม์ที่ถูกต้อง สถานีรถไฟฟ้า BTS ของไทยมีระบบข้อมูลการเดินรถที่แม่นยำอย่างเหลือเชื่อ อีกกี่นาทีรถจะมา ตอนนี้อยู่ที่ไหน จะแสดงข้อมูลทั้งหมด โซฟีหยิบมือถือขึ้นมาถ่ายรูป นี่มันหนังไซไฟชัดๆ 3 นาทีต่อมา รถไฟฟ้าก็มาถึงตรงเวลาตามที่หน้าจอแสดงไว้ โซฟีขึ้นรถไฟฟ้าไปด้วยความชื่นชม และบนรถไฟฟ้าก็มีความประทับใจอีกอย่างรอเธออยู่ ที่นี่มีสัญญาณ 5G แรงมาก แถมพนักงานยังประกาศสถานีอย่างเป็นมิตรอีกด้วย โซฟีเผลออุทานออกมา ประเทศไทยนี่มันประเทศอะไรกันเนี่ย คุณยายที่นั่งข้างๆ ยิ้มให้แล้วพูดว่า มาครั้งแรกเหรอลูก รถไฟฟ้าใต้ดิน MRT ของเราก็ดีเหมือนกันนะ MRT เหรอคะ ตาของโซฟีเป็นประกาย วันรุ่งขึ้น โซฟีตัดสินใจลองนั่งรถไฟฟ้า MRT รถไฟใต้ดินที่ปารีสเป็นสถานที่ที่เก่า มืด และมีกลิ่นอับ เรื่อง Wi-Fi นั้นฝันไปได้เลย แม้แต่สัญญาณมือถือยังไม่มี แต่ทันทีที่ก้าวขึ้นรถไฟฟ้า MRT กรุงเทพ สัญญาณ 5G ก็เต็มเปี่ยม นี่เราอยู่ใต้ดินนะ โซฟีลองทดสอบความเร็วอินเทอร์เน็ต เหลือเชื่อ เร็วกว่าบนดินอีก เมื่อเงยหน้ามองเพดานก็ต้องประหลาดใจอีกครั้ง สะอาดขนาดนี้เลยเหรอ ใช่แล้วครับ รถไฟฟ้าของไทยห้ามรับประทานอาหารและเครื่องดื่มโดยเด็ดขาด ทำให้รักษาความสะอาดระดับโลกไว้ได้ แอร์เย็นฉ่ำ อากาศสดชื่น แม้แต่ป้ายที่นั่งสำรอง Priority Seat ก็ชัดเจนมาก เจมส์จากอังกฤษก็มีความรู้สึกเดียวกัน รถไฟใต้ดินที่ลอนดอน หน้าร้อนก็เหมือนซาวน่า หน้าหนาวก็เหมือนช่องแช่แข็ง เรื่อง Wi-Fi นะ ไม่มีหรอก แต่ที่กรุงเทพ แม้จะอยู่ลึกลงไปใต้ดิน ก็ยังดู Netflix ได้ นี่สิถึงเรียกว่าสุดยอด วันที่ 2 เมื่อลงจากรถไฟฟ้าแล้ว โซฟีก็รู้สึกหิว เป็นเวลาเที่ยงวันแล้ว เธอเดินไปตามถนนและหยุดอยู่หน้าร้านอาหารแห่งหนึ่ง หมูกระทะ นี่คืออะไร กลิ่นน้ำซุปหอมกรุ่นโชยมาแตะจมูก เข้าไปลองดูดีกว่า ทันทีที่ผลักดูประตูร้านเข้าไป ยินดีต้อนรับครับ เสียงทักทายที่สดใสของเจ้าของร้านดังขึ้น สัมผัสได้ถึงการต้อนรับอย่างอบอุ่น ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของคนไทย ขอชุดสำหรับหนึ่งที่ค่ะ โซฟีชี้ไปที่เมนู เจ้าของร้านรับออเดอร์ แล้วเดินเข้าครัวไป สักพักหนึ่ง พนักงานก็นำของมาวางบนโต๊ะ น้ำจิ้มสูตรเด็ด ชาเย็น วุ้นเส้น และแม้กระทั่งไอศครีม นี่คืออะไรคะ โซฟีตกใจ ฉันไม่ได้สั่งของพวกนี้นะ เจ้าของร้านยิ้มแล้วพูดว่า นี่เป็นของบริการฟรีครับ เครื่องดื่มกับของหวานเป็นแบบบุฟเฟ่ไม่อันจะ ฟรีเหรอคะ โซฟีเบิกตาโพลง ที่ปารีส แม้แต่ขนมปังชิ้นเดียวก็ต้องจ่ายเงิน น้ำเปล่าแก้วหนึ่งก็คิดเงิน แต่อาหารมากมายขนาดนี้กลับฟรีทั้งหมด ใช่ครับ ฟรีหมดเลย ทานให้อร่อยนะครับ เจ้าของร้านยิ้มแล้วกลับเข้าครัวไป ยังไม่หมดแค่นั้น ในร้านมีตู้กดน้ำดื่ม น้ำเปล่าก็ฟรีเหรอ โซฟีไปกดน้ำมาดื่ม ว้าว นี่ก็ฟรี ที่ปารีส น้ำเปล่าขวดหนึ่งในร้านอาหารราคา 5 ยูโร แต่ที่นี่น้ำแข็งและน้ำเปล่าฟรี แถมยังมีทิชชู่และทิชชู่เปียกวางไว้ให้ที่โต๊ะอีกด้วย เมื่อทานอาหารเสร็จ โซฟีเตรียมจะจ่ายเงิน เธอหยิบทิปออกจากกระเป๋าเงิน ที่ปารีส การให้ทิปเป็นสิ่งจำเป็นปกติ ถ้าไม่ให้ 10-15%จะถูกมองเป็นคนไม่มีมารยาท คุณลุงคะ ทิปค่ะ โซฟียื่นเงินให้ แต่เจ้าของร้านส่ายหน้า ไม่ต้องครับ ที่ร้านเราไม่รับทิปแค่ทานให้อร่อยก็พอแล้ว อะไรนะคะ ไม่รับทิปเหรอคะ โซฟีช็อกอีกครั้ง ใช่ครับ เมืองไทยไม่มีวัฒนธรรมการให้ทิปแบบนั้น แค่แวะมาอุดหนุนบ่อยๆ ก็พอแล้ว โซฟีซาบซึ้งจนอยากจะร้องไห้ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณจริงๆ เธอก้มหัวขอบคุณอย่างสุดซึ้ง เมื่อเดินออกจากร้านอาหาร โซฟีเงยหน้ามองท้องฟ้า นี่สินะ ประเทศที่แท้จริงเป็นแบบนี้นี่เอง ทุกท่านครับ นี่คือน้ำใจของคนไทย ร้านอาหารไทยไม่ได้ทำให้อิ่มท้อง แต่ทำให้อิ่มใจ
บริการไม่ได้ซื้อด้วยเงิน แต่แลกด้วยใจ บิลที่จ่ายไปนั้นไม่ได้มีแค่ค่าอาหาร แต่มีความจริงใจรวมอยู่ด้วย
โซฟีที่อิ่มหนำสำราญ ตัดสินใจนั่งรถไฟฟ้าอีกครั้ง เธอจะไปย่านอโศก ขณะที่เดินลงบันไดสถานีรถไฟฟ้า โซฟียังคงมีสีหน้าที่ไม่อยากจะเชื่อ เครื่องดื่มฟรี น้ำก็ฟรี แถมยังไม่รับทิปอีก คนประเทศนี้เป็นคนแบบไหนกันนะ บ่าย2 โมงที่ชานชาลารถไฟฟ้าสายสีเขียว ผู้คนกำลังยืนต่อแถวกันอย่างเป็นระเบียบ โซฟีก็ไปต่อแถวท้ายสุด ที่ปารีสไม่มีการต่อแถวแบบนี้ พอประตูเปิด ทุกคนก็จะกรูกันเข้าไป แต่ที่กรุงเทพไม่ว่าจะที่ไหน ทุกคนจะยืนต่อแถวตามเส้นสีเหลืองอย่างเป็นระเบียบเรียบร้อย ภาพนี้มันน่าทึ่งและน่าประหลาดใจมาก ติดติดติด รถไฟฟ้ามาถึง ประตูเปิดออก ผู้คนเริ่มขึ้นรถ โซฟีก็เดินเข้าไปด้วย ถ้าเหลือบมองไปรอบๆ และเห็นภาพที่แปลกตา มีที่นั่งว่าง แต่ทำไมไม่มีใครนั่ง ที่นั่งสีเหลืองเข้มสำหรับบุคคลพิเศษ priority seat ว่างอยู่ถึง 6 ที่ ทำไมไม่มีใครนั่งนะ ขณะที่โซฟีกำลังจะนั่งลง ชายหนุ่มชาวไทยที่ยืนอยู่ข้างๆ ก็รีบพูดขึ้น อะ ตรงนั้นเป็นที่นั่งสำรองนะครับ ที่นั่งสำรอง โซฟีเอียงคอ ใช่ครับ สำหรับคุณปู่ คุณยาย คนท้อง หรือผู้พิการครับ โซฟีประหลาดใจ และมองไปรอบๆในขบวนรถ เต็มไปด้วยคนหนุ่มสาว หลายคนยืนอยู่ แต่ไม่มีใครเลยจริงๆ ไม่มีใครไปนั่งที่นั่งสีเหลืองนั้น แม้จะว่างอยู่ก็ตาม โซฟีไม่อยากจะเชื่อ ใช่ครับ เราจะเว้นไว้สำหรับผู้ที่ต้องการจริงๆ ชายหนุ่มยิ้ม สถานีถัดไป มีคุณยายท่านหนึ่งขึ้นรถมา ท่านถือไม้เท้าและเดินเข้ามาอย่างช้าๆ ทันใดนั้น นักศึกษาคนหนึ่งก็ลุกขึ้น แล้วพูดว่า คุณยาย นั่งตรงนี้ได้เลยครับ เขานำทางคุณยายไปนั่งที่นั่งสำรอง เมื่อคุณยายนั่งลง นักศึกษาคนนั้นก็กลับไปยืนที่เดิม น้ำตาของโซฟีคลอเบ้า นี่สินะ วัฒนธรรม สถานีถัดไป มีหญิงตั้งครรภ์ขึ้นรถมา ท้องของเธอดูใหญ่ราวกับตั้งครรภ์ได้7 เดือน เธอยืนจับราวด้วยสีหน้าที่ดูเหนื่อยล้า ทันใดนั้น นักเรียนมัธยมปลายที่นั่งอยู่ก็ลุกขึ้นทันที คุณป้า นั่งตรงนี้เลยครับ อุ้ย ไม่เป็นไรจ้ะ ไม่ได้ครับ คุณป้าต้องนั่ง คุณป้ามีน้องอยู่นะครับ หญิงตั้งครรภ์ขอบคุณแล้วนั่งลง นักเรียนคนนั้นก็เดินไปยืนพิงประตูอย่างสบายๆ ราวกับเป็นเรื่องปกติ โซฟีมองภาพนั้นด้วยความรู้สึกช็อก นี่เป็นเรื่องที่จินตนาการไม่ถึงในปารีส เจมส์จากอังกฤษก็เคยมีประสบการณ์เดียวกัน ที่ลอนดอน ต่อให้คนท้องยืนอยู่ ทุกคนก็จะแกล้งมองมือถือ ทำเป็นไม่เห็น แต่ที่กรุงเทพ เด็กอายุ 16 กลับลุกให้นั่ง ไม่ใช่ ไม่ใช่แค่การลุกให้นั่ง มันคือเรื่องที่ทำกันเป็นปกติ เจนนิเฟอร์จากอเมริกากล่าวว่า
ที่นิวยอร์กแม้จะมีป้ายที่นั่งสำรอง แต่ทุกคนก็นั่งกันหมด เพราะไม่มีกฎบังคับ แต่ที่กรุงเทพไม่ใช่กฎหมายที่ควบคุม แต่เป็นหัวใจที่ขับเคลื่อน ไม่ใช่ตำรวจที่คอยจับ แต่เป็นทุกคนที่ปฏิบัติตาม นี่สิ จึงเรียกว่าประเทศที่พัฒนาแล้วอย่างแท้จริง เมื่อโซฟีลงที่สถานีอโศก เธอหันกลับไปมองที่นั่งสีเหลืองที่ยังคงว่างอยู่ และคนหนุ่มสาวที่ยืนอยู่ข้างๆ ที่นี่ มารยาทอยู่เหนือกฎหมาย ทุกท่านครับ นี่คือพลังที่แท้จริงของประเทศไทย ที่นั่งสำรองไม่ใช่แค่ที่นั่ง แต่มันคือสัญลักษณ์ของหัวใจที่เห็นอกเห็นใจกัน วัฒนธรรมที่ให้ความสำคัญกับผู้อ่อนแอกว่า นี่คือมรดกทางวัฒนธรรมที่สืบทอดกันมา
โซฟีได้พบกับเพื่อนของเธอ แอนนา ซึ่งมาจากออสเตรเลีย และอาศัยอยู่ในไทยมา 6 เดือนแล้ว โซฟี วันนี้อากาศดี ไปสวนลุมพินีกันไหม ที่นั่นสุดยอดมากเลยนะ สวนลุมพินีคืออะไรหรอ โซฟีถาม เป็นสวนสาธารณะกลางเมือง ไปที่นั่นแล้วจะได้สัมผัสชีวิตแบบไทยๆจริงๆ ทั้งสองคนนั่งรถไฟฟ้าไปสวนลุมพินี พอเดินเข้าไปในสวน ภาพทิวทัศน์อันกว้างใหญ่ก็ปรากฏต่อหน้า ว้าว โซฟีอุทาน นี่คือสวนสาธารณะกลางเมืองเหรอ กว้างมาก เวลา 17 นาฬิกา พระอาทิตย์กำลังจะตกดิน แสงสีทองสาดส่องบนผิวน้ำในบึง มีทั้งคนปั่นจักรยาน คนวิ่งจ็อกกิ้ง และคนที่ปูเสื่อนั่งเล่นปิกนิกกันเต็มไปหมด ดูนั่นสิ แอนนาชี้ไปที่กลุ่มคนที่กำลังนั่งกินส้มตำไก่ย่างบนเสื่อ คู่รักกำลังดื่มชาเย็น และกลุ่มเพื่อนที่กำลังแบ่งกันกินลูกชิ้นปิ้ง พวกเขาไปซื้อของกินพวกนั้นมาจากไหนหรอ โซฟีถาม ก็สั่งเดลิเวอรี่มาสิ แอนนาตอบ เดลิเวอรี่ ที่นี่คือสวนสาธารณะนะ โซฟีตกใจ ใช่แล้ว ที่เมืองไทย แม้แต่สวนสาธารณะก็สั่งเดลิเวอรี่ได้ ถึงไม่มีที่อยู่ก็ส่งได้ บ้าไปแล้ว ไม่มีที่อยู่แล้วจะส่งได้ยังไง ก็ใช้ GPS ปักหมุดไง เดี๋ยวทำให้ดู แอนนาหยิบมือถือขึ้นมาแล้วเปิดแอป GrabFood โซฟีที่มองหน้าจอถึงกับตาโต ส้มตำไก่ย่าง ข้าวเหนียว ผัดไทย ข้าวมันไก่ เบอร์เกอร์ ซูชิ มีอาหารทุกประเภทให้เลือก จะสั่งตอนนี้เลยไหม โซฟีถาม แน่นอน มาสวนลุมแล้วไม่กินส้มตำไก่ย่างก็เหมือนมาไม่ถึง แอนนากดปุ่มสั่งซื้อ สั่งซื้อสำเร็จ หน้าจอแสดงข้อความ ร้านค้ายืนยันออเดอร์แล้ว กำลังทำอาหาร คนขับไปรับอาหารแล้ว ดูสิ เราเห็นได้หมดเลยว่าไรเดอร์อยู่ไหน
แอนนาโชว์หน้าจอให้ดู บนแผนที่มีจุดแสดงตำแหน่งมอเตอร์ไซค์ของไรเดอร์กำลังเคลื่อนที่แบบเรียลไทม์ ว้าว นี่มันสุดยอดเกินไปแล้ว โซฟีไม่อยากจะเชื่อ 15 นาทีต่อมา เสียงมอเตอร์ไซค์ก็ดังขึ้น ขี่มาถึงทางเข้าสวน คุณแอนนาครับ ไรเดอร์ตะโกน ใช่ค่ะ ทางนี้ค่ะ แอนนาโบกมือ ไรเดอร์มาส่งอาหารถึงที่ ส้มตำไก่ย่างได้แล้วครับ ทานให้อร่อยนะครับ โซฟีอ้าปากค้าง นี่เรื่องจริงเหรอ ไม่ใช่ฝันไปใช่ไหม ที่ปารีสแม้จะมีที่อยู่ชัดเจน การส่งอาหารก็อาจจะไม่ราบรื่น รอเป็นชั่วโมง2 ชั่วโมงเป็นเรื่องปกติ หาทางไม่เจอก็อาจจะไม่มาส่งเลย แต่ที่กรุงเทพ สวนสาธารณะที่ไม่มีที่อยู่ก็สามารถส่งไก่ย่างร้อนๆมาได้ภายใน 15 นาที โซฟีลองชิมส้มตำคำแรก รสชาติที่จัดจ้าน พร้อมกับไก่ย่างหอมๆ และข้าวเหนียวร้อนๆ ลมเย็นๆพัดมา พระอาทิตย์กำลังจะตกดิน รสชาติของอาหารมื้อนี้ช่างเหมือนฝัน แอนนา แล้วนี่ราคาเท่าไหร่ ประมาณ 300 บาท อะไรนะ ทำไมถูกขนาดนี้ โซฟีประหลาดใจอีกครั้ง ที่ปารีสแค่ค่าส่งก็ 5 ยูโรแล้ว โทมัสจากเยอรมนีตะโกนมาจากเสื่อข้างๆ ผมเคยสั่งเดลิเวอรี่บนยอดเขามาแล้ว ตอนไปเที่ยวเขาใหญ่ หิวขึ้นมา เลยลองสั่งดู ปรากฏว่าเขามาส่งจริงๆ มาส่งถึงจุดชมวิวเลย มันสมเหตุสมผลละมั้ง ยูกิจากญี่ปุ่นก็เสริมว่า ฉันเคยสั่งตอนตี 2เขาก็มาส่งนะ ประเทศนี้เป็นซูเปอร์แมนชัดๆ โซฟีเงยหน้าขึ้นมองท้องฟ้า ดวงดาวเริ่มส่องประกาย ตึกสูงรับฟ้าเปิดไฟสว่างไสว นี่สินะ ประเทศไทย ทุกท่านครับ ระบบเดลิเวอรี่ของไทยเป็นสิ่งที่คนทั้งโลกต้องทึ่ง บนยอดเขาก็ส่งได้ ริมแม่น้ำก็ส่งได้ ไม่มีที่อยู่ก็ใช้ GPS หาเจอได้ เหตุผลที่ทำได้คืออะไร คือเทคโนโลยีและคนไรเดอร์ที่วิ่งฝ่าลมฝ่าฝนมาส่ง สิ่งที่แม่นยำกว่า GPS ที่แม่นยำก็คือ ความมุ่งมั่นของพวกเขานั่นเอง
ขณะที่กำลังกินส้มตำชมพระอาทิตย์ตก แอนนาก็ถามว่า พรุ่งนี้จะทำอะไรดี อยากจะเที่ยวกรุงเทพเพิ่มอีกหน่อย โซฟีตอบ งั้นไปปีนเขากันไหม แอนนายิ้ม ปีนเขาอะไร ฉันมาเที่ยวเมืองนะ โซฟีส่ายหัว กรุงเทพก็เป็นเมืองนั่นแหละ แต่ก็มีภูเขาเหมือนกันนะ เมื่อได้ยินคำพูดของแอนนา โซฟีก็ทำหน้างง ภูเขาใจกลางกรุงเทพมีภูเขาเหรอ ใช่แล้ว อย่างภูเขาทองวัดสะเกษไง นี่เป็นประเทศที่สามารถนั่งเรือไปปีนเขาได้เลยนะ
นั่งเรือไปปีนเขา โซฟีหัวเราะ เป็นไปไม่ได้ ต้องขับรถออกไปนอกเมืองหลายชั่วโมงสิ เมืองไทยไม่เหมือนกัน พรุ่งนี้จะพาไปดู เช้าวันรุ่งขึ้น แอนนากับโซฟี นั่งเรือด่วนเจ้าพระยาไปลงที่ท่าผ่านฟ้าลีลาศ เป้าหมายคือภูเขาทอง โซฟีที่มองไปรอบๆ ถึงกับตกใจ ทำไมทุกคนใส่ชุดสบายๆ เหมือนมาเดินเล่นกันเลยล่ะ คนส่วนใหญ่แต่งตัวเหมือนมาเที่ยววัดหรือเดินเล่นก็ปกติ วันหยุดสุดสัปดาห์ก็แบบนี้แหละ แอนนายิ้ม เมื่อลงจากเรือเดินผ่านถนนราชดำเนินไม่นาน ก็เห็นเจดีย์สีธงอร่ามบนเนินเขาสูง นั่นคือภูเขาเหรอ โซฟีอ้าปากค้าง นี่ไม่ใช่ชานเมืองกรุงเทพใช่ไหม ใช่แล้ว นี่คือใจกลางเกาะรัตนโกสินทร์เลยนะ จากตรงนี้เดินไม่ถึง10 นาทีก็ถึงทางขึ้นแล้ว โซฟีไม่อยากจะเชื่อ ที่ปารีสถ้าอยากจะไปภูเขาต้องนั่งรถไฟ3 ชั่วโมง แต่นี่แค่นั่งเรือมาก็ถึงตีนเขาแล้ว บ้าไปแล้ว บ้าจริงๆ โซฟีเริ่มเดินขึ้นบันไดไปเรื่อยๆ พอหันหลังกลับไปมอง ว้าว นั่นอะไรน่ะ ทิวทัศน์ของกรุงเทพแบบพาโนรามาปรากฏอยู่เบื้องหน้า ตึกสูงและวัดวาอารามตั้งตระหง่านอยู่ตรงนั้น การได้มองเมืองจากบนภูเขา โซฟีถ่ายรูปด้วยมือที่สั่นทะทา ที่นี่พิเศษมากนะ ใจกลางของเมืองมีภูเขา และในอ้อมกอดของภูเขาก็มีเมือง แอนนาพูด นี่เรื่องจริงเหรอ โซฟีดื่มน้ำและดื่มด่ำกับทิวทัศน์ เจมส์จากอังกฤษก็เคยมีประสบการณ์เดียวกัน ที่ลอนดอนถ้าอยากจะดูธรรมชาติต้องขับรถออกจากเมือง แต่ที่กรุงเทพธรรมชาติกับเมืองหายใจไปพร้อมกันไป เช้าประชุมที่สาทรกลางวันมาไหว้พระบนภูเขาทอง ตอนเย็นไปวิ่งที่สวนลุม นี่คือชีวิตประจำวัน มันบ้าไปหน่อยหรอ เมื่อลงจากภูเขาทอง โซฟีกับแอนนาก็เหงื่อท่วมตัว ไปอาบน้ำที่คอนโดฉันก่อนไหม แล้วค่อยกินข้าวเย็นกัน แอนนาชวน จริงเหรอ ขอบคุณมากเลย โซฟีดีใจ ทั้งสองคนนั่งรถไฟฟ้าไปยังคอนโดของแอนนาที่ย่านทองหล่อ เมื่อขึ้นลิฟต์ไปถึงชั้น3ยืนอยู่หน้าห้อง เข้ามาเลย แอนนาเปิดประตู ขณะที่โซฟีกำลังจะก้าวเข้าไป แอนนาก็ยกมือห้าม เดี๋ยวก่อน ต้องถอดรองเท้า ถอดรองเท้า โซฟีตกใจ ใช่ ที่เมืองไทย เวลาเข้าบ้านต้องถอดรองเท้า โซฟีเอียงคอ ที่ปารีส พวกเขาสวมรองเท้าเดินในบ้าน เข้าห้องนอนก็ยังใส่รองเท้า นั่งบนเตียงก็ใส่รองเท้า นั่นเป็นเรื่องปกติ ทำไมต้องถอดล่ะ เพราะคนไทยชอบนั่งพื้น และเพื่อรักษาความสะอาดของพื้นด้วย โซฟีถอดรองเท้าที่หน้าประตู มีรองเท้าสลิปเปอร์ของแอนนาวางอยู่อย่างเป็นระเบียบ แอนนายื่นสลิปเปอร์คู่หนึ่งให้เธอ คู่นี้สำหรับใส่ในบ้าน โซฟีสวมสลิปเปอร์แล้วเดินเข้าไป ทันใดนั้นรู้สึกแปลกๆ แต่ก็ดีนะ เหมือนได้ถอดเกราะออกไปเลย รู้สึกว่าเท้าเป็นอิสระ เป็นไงสบายใช่ไหม แอนนายิ้ม แปลกนิดหน่อย แต่ก็ดี โซฟีขยับนิ้วเท้า เธอเห็นว่าผืนกระเบื้องในห้องนั่งเล่นของแอนนาสะอาดเป็นมันวาว เห็นไหม ฉันเล่นโยคะหรือนอนเล่นตรงนี้เลยนะ แอนนาพูด นอนบนพื้นหรอ โซฟีประหลาดใจ ใช่ ลองดูสิ โซฟีลองนั่งลงบนพื้นอย่างระมัดระวัง แล้วลองนอนลง สบายจัง เย็นดี ได้สัมผัสอุณหภูมิของพื้น สบายแบบนี้นี่เอง ที่ปารีสเป็นเรื่องที่จินตนาการไม่ถึง การนอนบนพื้นสกปรกมีแต่ฝุ่นและรอยรองเท้า แต่พื้นบ้านของคนไทยสะอาดเหมือนเตียงนอน หลังอาบน้ำเสร็จ แอนนาก็เตรียมอาหารเย็น วันนี้กินอาหารไทยกันนะ ผัดกะเพรากับต้มยำกุ้ง เราจะกินกันที่ไหนหรอ โซฟีถาม ตรงนี้แหละ บนโต๊ะญี่ปุ่นนี่ แอนนานั่งลงข้างโต๊ะเตี้ยในห้องนั่งเล่น นั่งกินกับพื้นนี่แหละ สไตล์ไทย ทั้งสองคนนั่งบนเบาะรองนั่ง โซฟีตักผัดกะเพราเข้าปาก อร่อยนะ ใช่ไหมล่ะ กินแบบนี้มันสบายๆดีนะ รู้สึกเหมือนได้ใกล้ชิดกับพื้นดิน โซฟีหัวเราะ หลังกินข้าวเสร็จ แอนนาพูดว่า จริงๆ ตอนแรกฉันก็ว่าวัฒนธรรมนี้มันแปลกๆนะ แต่ตอนนี้ฉันชอบมันมากแล้ว พอถึงบ้านแล้วถอดรองเท้าปุ๊บ รู้สึกเหมือนได้วางทุกอย่างลง วางทุกอย่างลง ใช่ ความกดดัน ความเหนื่อยล้า ความคิดซับซ้อนจากข้างนอก มันเหมือนถูกถอดทิ้งไปพร้อมกับรองเท้า โซฟีพยักหน้า จริงด้วย ฉันก็รู้สึกเหมือนกัน พอถอดรองเท้าแล้วรู้สึกสงบสุขมาก โซฟีมองออกไปนอกหน้าต่างคอนโดของแอนนา แสงไฟยามค่ำคืนของกรุงเทพสาดส่องระยิบระยับ เธอก้มลงมองเท้าของตัวเองที่สวมสลิปเปอร์ ที่นี่การถอดรองเท้าหมายถึงการกลับบ้าน ทุกท่านครับ วัฒนธรรมการถอดรองเท้าไม่ใช่แค่ธรรมเนียมปฏิบัติ มันคือการแบ่งแยกโลกระหว่างข้างนอกกับข้างใน ในวินาทีที่เราถอดรองเท้าที่หน้าประตู เราได้ก้าวจากสมรภูมิภายนอก เข้ามาสู่สถานที่พักพิงอันสงบสุข นี่คือทัศนคติที่คนไทยมีต่อบ้าน
โซฟีออกจากคอนโดของแอนนาตอน4 ทุ่ม แอนนา ฉันอยากจะเดินกลับโรงแรม อยากชมเมืองยามค่ำคืนของกรุงเทพคนเดียว ตอน4 ทุ่มเนี่ยนะ แอนนาถามอย่างเป็นห่วง ที่ปารีสคงเป็นไปไม่ได้ แต่ที่นี่รู้สึกว่าไม่เป็นไรนะ ใช่ กรุงเทพตอนกลางคืนปลอดภัยมาก เดินทางดีๆนะ แอนนาโบกมือ โซฟีเริ่มเดินไปตามถนนย่านทองหล่อ แม้จะเป็นเวลา4 ทุ่มแล้ว แต่ถนนหนทางยังคงสว่างไสว ผู้คนเดินไปมาพลุกพล่าน ร้านสะดวกซื้อทุกร้านเปิดไฟสว่างจ้า ว้าว ที่นี่ปลอดภัยจริง ๆ ที่ปารีส การเดินคนเดียวตอน4 ทุ่มเหมือนการฆ่าตัวตาย มีทั้งโจรและคนอันตราย แต่กรุงเทพแตกต่างอย่างสิ้นเชิง ผู้หญิงเดินคนเดียว ผู้สูงอายุเดินเล่น หรือแม้แต่นักเรียนที่เพิ่งกลับจากเรียนพิเศษ โซฟีเดินไปทางย่านอโศก เวลา5 ทุ่มครึ่ง ห้างสรรพสินค้ายังคงเปิดไฟสว่างไสว สวยจัง โซฟียืนชมวิวบนสกายวอล์ก ทันใดนั้นเธอลองคลำกระเป๋า เอ๊ะ กระเป๋าสตางค์หาย โซฟีตกใจและค้นกระเป๋าเป้ ไม่มี กระเป๋าสตางค์หายไปไหน ในหัวของเธอว่างเปล่า ในกระเป๋ามีเงินสด 5,000 บาท บัตรเครดิต2ใบ และพาสปอร์ต จบแล้ว จบสิ้นกัน โซฟีแทบจะทรุดลงกับพื้น แต่เธอตัดสินใจเดินย้อนกลับไปทางเดิม เผื่อว่าจะหาเจอ เธอเดินผ่านร้านเซเว่นอีเลฟเว่นแห่งหนึ่ง ขอโทษนะคะ มีใครเจอกระเป๋าสตางค์บ้างไหมคะ โซฟีถามพนักงาน กระเป๋าสตางค์เหรอครับ รอสักครู่นะครับ พนักงานเปิดลิ้นชักใต้เคาน์เตอร์ ใบนี้ใช่ไหมครับ ใช่ค่ะ ใบนี้แหละค่ะ โซฟีแทบไม่เชื่อสายตา เมื่อกี้มีลูกค้าเอามาให้ บอกว่าเก็บได้บนพื้นครับ โซฟีเปิดดูกระเป๋าสตางค์ เงินสดยังอยู่ครบ บัตรก็อยู่ครบ พาสปอร์ตก็อยู่ ไม่มีอะไรหายไปสักอย่าง ขอบคุณค่ะ ขอบคุณจริง ๆ นะคะ โซฟีน้ำตาไหล ไม่เป็นไรครับ ดีใจด้วยนะครับ เดินทางปลอดภัยนะครับ พนักงานยิ้มและโบกมือให้ โซฟีเดินออกจากเซเว่นอีเลฟเว่นแล้ว เงยหน้ามองท้องฟ้า นี่สินะ ประเทศไทย ที่ปารีส ถ้ากระเป๋าสตางค์หายก็คือจบ มันจะหายไปในพริบตา เงินสดไม่ต้องพูดถึง บัตรก็จะถูกนำไปใช้ทันที แต่ที่กรุงเทพ เก็บได้แล้วนำไปฝากไว้ที่ร้านสะดวกซื้อ หรือสถานีตำรวจ เพื่อรอเจ้าของมารับคืน โซฟีเดินต่อไป คราวนี้เธอค่อยๆเดินและซึมซับบรรยากาศของเมืองนี้ เลยเที่ยงคืนไปแล้ว แต่ถนนก็ยังสว่าง มีผู้หญิงใส่หูฟังวิ่งจ็อกกิ้ง นักศึกษาเดินกลับหอคนเดียว พนักงานออฟฟิศที่เพิ่งออกมาจากร้านสะดวกซื้อ ที่นี่ไม่มีความกลัวเลยสินะ โซฟีพึมพำ เธอเดินไปจนถึงย่านสยาม ตอนตี 1ก็ยังมีร้านค้าเปิดอยู่ แสงไฟจากร้านสะดวกซื้อ ร้านหนังสือที่เปิด 24 ชั่วโมง และร้านอาหารตามสั่งโตรุ่ง ประเทศนี้ไม่หลับไม่นอนกันหรือไง โซฟีหัวเราะ เธอเดินกลับโรงแรมพลางนึกถึงประสบการณ์ตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมา
ห้องน้ำฟรีที่สะอาดระดับห้าง สถานีรถไฟฟ้าที่มีจออัจฉริยะ สัญญาณ 5G ที่แรงในรถไฟฟ้าใต้ดิน เจ้าของร้านอาหารที่ใจดีและแถมไม่หยุด ที่นั่งสำรองที่ถูกเว้นไว้ให้ผู้สูงอายุ เดลิเวอรี่ที่ส่งถึงสวนสาธารณะ ภูเขาทองใจกลางเมือง บ้านที่สงบจากการถอดรองเท้า และกระเป๋าสตางค์ที่ได้คืน พร้อมกับความปลอดภัยยามค่ำคืน ทั้งหมดนี้คือเรื่องจริง ก่อนถึงโรงแรม โซฟีหันกลับไปมองกรุงเทพยามค่ำคืน ที่กำลังส่องประกาย แสงไฟนับไม่ถ้วน และผู้คนที่ใช้ชีวิตอย่างสงบสุข ภายใต้แสงไฟเหล่านั้น โซฟีหยิบสมาร์ทโฟนขึ้นมาส่งข้อความหาเพื่อนๆ พวกเธอรู้ไหม ฉันได้เห็นปาฏิหาริย์ที่ประเทศไทย ห้องน้ำที่ฟรีและสะอาด รถไฟฟ้าที่บอกเวลาเป๊ะๆ เดลิเวอรี่ที่ส่งถึงริมแม่น้ำ เมืองที่มองเห็นได้จากยอดเขา กระเป๋าสตางค์ที่หายแล้วได้คืน และถนนที่เดินได้แม้ในยามดึก ทั้งหมดนี้คือเรื่องจริง นี่ไม่ใช่หนัง แต่คือความจริง ทุกท่านครับ เหตุผลที่ทำให้ประเทศไทยยิ่งใหญ่คืออะไร ไม่ใช่เทคโนโลยี ไม่ใช่ความเร็ว แต่คือรายละเอียดเล็กๆ น้อยๆ ที่คำนึงถึงผู้อื่น ซึ่งรวมกันจนกลายเป็นประเทศแห่งความไว้วางใจที่ไม่เหมือนใครในโลก ความใส่ใจเล็กๆ ก่อเกิดเป็นวัฒนธรรมที่ยิ่งใหญ่ น้ำใจเล็กๆ รวมกันเป็นชาติที่ยิ่งใหญ่ กระดาษชำระในห้องน้ำสาธารณะ จออัจฉริยะที่สถานีรถไฟฟ้า ชาเย็นฟรีในร้านอาหาร ที่นั่งสำรองที่ถูกเว้นไว้ให้ผู้สูงอายุ กระเป๋าสตางค์ที่รอเจ้าของมารับคืน และไฟถนนที่ยังคงสว่างไสวในยามค่ำคืน ทั้งหมดนี้คือประเทศไทย ประเทศที่น่าอยู่ที่สุดในโลก นี่คือประเทศที่เราอาศัยอยู่ ราวกับปาฏิหาริย์ในทุกๆวัน